เตรียมพบแรงบันดาลใจครั้งสำคัญ เมื่อ 10 สุดยอดไอดอลจาก 10 อาชีพที่วัยรุ่นไทยอยากทำมากที่สุด จะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ใน NESFORUM จิบฝันบันดาลใจ NESCAFE 3 in 1 ชวนคุณมารู้จักกับไอดอลจาก 4 อาชีพ ที่วัยรุ่นไทยอยากทำมากที่สุด นักการทูตภวิกกร พวงเกตุแก้ว นักการทูตหนุ่มรุ่นใหม่จากกระทรวงการต่างประเทศ ดูแลงานด้านวัฒนธรรมอเมริกา
การที่ให้น้องๆเข้ามามีประสบการณ์กับการทำงานในกระทรวงผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยฮะคือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดนะฮะที่จะเป็นนักการทูตคือการมานั่งฝึกงานที่นี่เลย
ศิลปินนักร้อง โทนี่ผี ศิลปินชื่อดังเจ้าของเพลงคนที่แสนดี ที่มีคนดูใน YouTube มากกว่า 16 ล้านวิว
ใครที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องตั้งใจแล้วอย่าล้มเลิกค่อยๆทำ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 ทุกวันมันอาจจะมาช้าจริงๆนะแต่ถ้าทำทุกวันมันมาหาคุณแน่ๆ
นักพัฒนา อาจารย์เดชาสิริพัฒน์นักพัฒนาผู้ขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ ประธานมูลนิธิข้าวขวัญ จังหวัดสุพรรณบุรี
เราทำงานไม่หวังกำไรด้วย แล้วก็ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ไปแบกเอาปัญหาที่มันใหญ่ๆเนี่ยไว้ในองค์กรเล็ก ๆ มันก็จะยาก แต่ว่าถ้าเรามองว่าอันนั้นก็คือภารกิจที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม มันก็คุ้มค่า
ดีไซเนอร์ หมูอาซาวาดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์อาซาวาแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังของเมืองไทย
สำหรับพี่ความฝันเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความฝันที่ปราศจากความใฝ่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะมีเชื้อเพลิง ทำให้เราเคลื่อนไปข้างหน้าได้เลย ฝันอยากจะเป็นอะไรก็ต้องใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ทำไม่ฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันก็ไม่มีคุณค่า
รวมเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่จะได้พบการทำงานจริง กับไอดอลแบบตัวต่อตัว ที่คุณไม่สามารถหาได้จากที่ไหน กับรายการ NESFORUM จิบฝันบันดาลใจ ดูรายละเอียดและสมัครด่วนที่ www.myplaychannel.com/nesforum ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มิถุนายนนี้เท่านั้น